วันนี้มาร้านโอ้กะจู๋สาขาสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มารับประทาน อาหารที่ใช้ผักอินทรีย์หรือผักออร์แกนิกค่ะ ก็จะเป็นพวกสลัดอะไรพวกนี้นะคะ อาหารมีหลากหลายค่ะ ทางเข้าร้านค่ะ บรรยากาศทางเข้า ชั้นล่างก็มีห้อง air condition นะคะ เราเลือกที่จะไปนั่งชั้นบนนะคะ อันนี้ทางเดินเข้า ห้องอาหารชั้นบน สองข้างทางก็ประดับด้วยไม้ประดับ ไม้น้ำประดับค่ะ ร้านนี้จะใช้ผักอินทรีย์หรือผักออร์แกนิกนะคะ สโลแกนปลูกผักเพราะรักแม่ เนี่ยค่ะ ห้องชั้นบน
โอ้กะจู๋
อาหารก็จะมี นี่ก็เป็นเมนูอาหารนะคะ หลายอย่างสลัดแซลมอนย่าง ก็สั่งไปแล้ว ข้าวคะน้าออร์แกนิก หมูสับ และปลาเค็มทอด ก็จะมีเมนูใหม่ๆขึ้นมานะคะ ก็จะใช้ผักเคล ผักคะน้าออร์แกนิก สปาเกตตี้คะน้าออร์แกนิก ข้าวคะน้าออร์แกนิก นะคะ ก็จะมีข้าวผัดน้ำพริกหนุ่ม หมูทอด งาขาว ข้าวคลุกปลาทู นี่เป็นเมนูนะคะ เมนูออกมาใหม่นะคะ ข้าวปลากระพง มีหลายอย่าง
สเต็กปลาอัลมอนด์กรอบนะคะ โห น่ากินมาก
เรามันจะบอกกรอบ
มีกรอบข้าวกล้องเหรอคะ โอ้โห อลังการมาก สลัดหมูย่างมีกรอบข้าวกล้อง นี่ค่ะในเมนูอันนี้ของ อันนี้ของจริงนะคะ
ค่ะ
อะโวคาโดสมูทตี้
อ่ะอะโวคาโดของใครของนอกอะ
สลัด หมูย่างหมี่กรอบข้าวกล้อง
เออปัจจัยใจอะไรปัจจัย
สลัดแฮมค่ะอันนี้ จานนี้ทีโบนสเต็กหมู
ไส้กรอกด้วย
กับไส้กรอกนะคะ อ๋อแต่คล้ายๆมีรสคล้ายๆลาบนะ
อืมผลไม้
ขนมปังกระเทียม มาทีไรสั่งทุกที <laughs> สลัดแซลมอนย่าง
ไอ้ไม่ไปกดใส่ฉุกเฉินอะไรเนี่ย แล้วเรื่องของนะเออก่อน
มาเชียงใหม่ต้องการรับประทานอาหารพวกสลัดที่ใช้ผักออร์แกนิก มารับประทานที่ร้านนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ